สวัสดีครับ เจอกันในช่วงของการทำผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือเราจะสกัดสารสกัดมะระขี้นกนะครับมะระขี้นกแล้วเราก็พัฒนามาเป็นกัมมี่เยลลี่นะครับ ซึ่งก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะรับประทานง่าย กัมมี่กัมมี่เยลลี่นี้จะมีความขม แล้วก็จะมีความหวานผสมกันนิดนึง ก็น่าจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการจะกินมะระขี้นก หรือว่าคนที่สนใจอยากจะกินมะระขี้นกที่ไม่ขมมากจนเกินไป ก็จะมีรสหวานผสมอยู่ด้วยนะครับ มะระขี้นกที่ได้นะครับ ได้รับตัวอย่างมาจากวิสาหกิจชุมชน หรือว่าเราซื้อทั่วไปก็ได้มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตากแห้งประมาณสักสองแดดนะครับ จากนั้นเอาในส่วนของอาจจะแยกเมล็ดออกก่อนนะครับ หรือจะแยกหลังจากหั่นแล้วก็ได้นะครับ แยกเมล็ดออกแล้วได้ส่วนเนื้อออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนเนื้อนี้จะทำนะเราจะเอาไปสกัดเป็นมะระขี้นกเข้มข้นกันนะครับ โดยที่ในการทดลองนะครับในการทดลองเราจะชั่งมะระขี้นกมา ยี่สิบ กรัม ซึ่งอาจารย์ชั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนำมาลดขนาดก็คือตามที่สอนใน Relation Lab ใน Brief Lab ไปนะครับ ก็คือจะต้องลดให้มันมีขนาดที่เล็กลงนะครับ ก็อาจารย์ก็เอามาใส่ในส่วนของเครื่องปั่นนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดนะครับ ก็ค่อนข้างจะละเอียดมากพอสมควรก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ นำมาใส่หม้อตุ๋นนะครับ ที่เรา เตรียมไว้นะครับ ทั้ง ยี่สิบ กรัมเลยนะครับ อาจารย์ก็ใส่ลงไป จากนั้นเติมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ มันก็จะท่วมสารเราพอดีนะครับ จากนั้นก็ทำการคนนะครับ คน ไฟที่ใช้ก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไฟแรงมากเกินไปก็จะไปทำให้พวกสารหอมระเหย หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ มีการเปลี่ยนสภาพได้นะครับ ก็เคี่ยวไปประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อให้สารสำคัญมันออกมาในตัวทำละลายที่เป็นน้ำนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการที่เราจะทำการสกัดสารนั่นเองนะครับ โดยที่มะระขี้นกที่เราเอามาตัวนี้นะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยมะระขี้นกก็จะมีฤทธิ์หรือว่ามีคุณสมบัติในการต้านเบาหวานก็คือลดลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ อันนี้ก็เลยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะลดน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เป็นมะระขี้นกเนี่ยก็จะมีรสขมแหละนะครับ ดังนั้นคือการที่มันมีรสขมเนี่ยจำเป็นจะต้องเอ่อ ให้มันอาจจะรับประทานยากหน่อยนะครับดังนั้นคืออาจจะต้องหาในส่วนผสมหรือว่าการทำผลิตภัณฑ์ที่ ให้กับโดยเฉพาะคนที่ต้องการลดเบาหวานหรือว่าผู้สูงอายุนะครับให้เขาได้ทานมะระขี้นกง่ายๆก็เลยลองมาทำเป็นกัมมี่เยลลี่ดูนะครับ อาจารย์ก็จะลองวัดอุณหภูมิดูด้วยนะครับ สังเกตว่าสีของมันจะเริ่ม ออกเป็นสีออกเหลืองๆแล้วนะครับตอนนี้ สักสามนาทีก็น่าจะ น่าจะโอเคนะครับน่าจะโอเค เดี๋ยวต่อไปเราทำการกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับแล้วก็กรองด้วยสำลีนะครับก่อนที่เราจะทำได้สารสกัดนะครับ อาจจะมีเวลาไม่มากอาจารย์ก็อาจจะประมาณสักสองนาทีอาจารย์จะเอาขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับถือว่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราจะกรองนะครับเดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวบีเกอร์เดี๋ยวเรามากรองบีเกอร์กันครับ ครับเดี๋ยวเรามากรองกันนะครับหลังจากที่เราได้สารสกัดมาแล้วนะครับเราก็กรองผ่านในส่วนของผ้าขาวบางนะครับ แล้วก็ บีบ ในส่วนของน้ำออกมานะครับ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ร้อน <laughs> ร้อนเลยไม่ได้ร้อนนิดนึงร้อน นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะกรองผ่าน สำลีนะครับ รอบนี้อาจารย์ไม่ได้ไม่กรองผ่านกระดาษกรองนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอาจารย์มองแล้วว่าตะกอนมันค่อนข้างจะ อีกอย่างเรารับประทานอ่ะนะแล้วมะระขี้นกก็รับประทานได้อยู่แล้วนะครับงั้นคืออ่าไม่ไม่ได้มีผลมากนะครับดังนั้นคือเราก็จะกรองเฉพาะในส่วนของ อ่าใช้สำลีแล้วเราก็จะ ก็จะถือว่าเราได้ได้สารสกัดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้สารสกัดที่ใสมากกว่านี้เราก็ต้องกรองผ่านกระดาษกรองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กรองเสร็จแล้วนะครับก็จะได้สารสกัดนะครับพอได้สารสกัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำในส่วนที่เป็นการทำกัมมี่เยลลี่ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับได้ในส่วนของ สารสกัดออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสารสกัดมะระขี้นกเข้มข้นโดยใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนในการที่เราจะทำกัมมี่เยลลี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาตามกันต่อเลยครับ ครับหลังจากที่เราได้สารสกัดมะระขี้นกแล้วเรามาทำ เตรียมส่วนผสมในการที่จะทำ กัมมี่เยลลี่ได้เลยนะ อันดับแรกนะครับตัวที่เราจะเติมก็คือเจลาติน สิบห้า กรัมครับ สองเป็นน้ำนะครับสำหรับละลายเจลาตินก่อนนะครับที่สิบสี่กรัม ส่วนผสมที่สาม น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายก็เพิ่มรสหวานนะครับ ส่วนที่สี่ กลูโคสไซรัปนะครับ กลูโคสไซรัปก็ทำหน้าที่ในการที่จะทำให้ตัวของเจลาตินมีความหนืดแล้วก็มีความเหนียวนะครับ เช่นเดียวกับกลีเซอรอลนะครับ เจลาตินเมื่อกี้นะครับ น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัม กลูโคสไซรัป สิบหก กรัม นะครับ ส่วนตัวนี้กลีเซอรอล สิบสาม กรัม สารสกัดมะระขี้นกนะครับ สิบห้า กรัม แล้วก็กรดซิตริกนะครับ เดี๋ยวเราจะตักมาประมาณ สอง กรัมครับ กรดซิตริกก็เป็นตัวที่เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ ให้กับตัวของกัมมี่เยลลี่นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาละลายในส่วนของเจลาตินกันก่อน ตั้งหม้อไฟให้เดือดนะครับ แล้วก็จานก็ผสมเจลาตินลงไปนะครับ จากนั้นก็เทน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆทำให้มันละลายนะครับ ถ้ามันไม่ละลายเราก็อาจจะต้องเติมในส่วนของน้ำเพิ่มนะครับ รู้สึกว่าจะเหมือนน้ำมันจะน้อยไปหน่อย เราลองละลายดูก่อนนะครับ มันจะละลายแล้วมันจะค่อยๆใสนะครับ เติมน้ำได้อีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันละลายได้ดีขึ้นนะครับ เริ่มละลายแล้วนะครับ ก็ละลายไปเรื่อยๆนะครับ
A few minutes later.
ดีละนะครับ นะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็นเสียเวลานะครับ เราก็จะเติมในส่วนของน้ำตาล กลูโคสไซรัป แล้วก็กลีเซอรอลนะครับ รวมทั้งสารสกัดลงไปในนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะได้ผสมแล้วก็คลุกเคล้าด้วยกันนะครับ อาจารย์เติมน้ำตาลลงไปนะครับ เติมในส่วนของกลูโคสไซรัปนะครับ เติมในส่วนของ กลีเซอรอลนะครับ แล้วก็เติมในส่วนของ สารสกัดนะครับเดี๋ยวซิตริกเราเติมสุดท้ายเพื่อนนะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันครับ ครับหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะ เติมในส่วนของซิตริกลงไปนะครับ ประมาณอาจารย์บอกว่าจะเติมประมาณ สองมิลลิลิตร เนาะเกือบลืม อาจจะเติมประมาณนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเอ่อเราพอเราเติมแล้วเราก็จะคนอันนี้ถือว่าเติมหมดแล้วนะครับเรียบร้อย นะเติมหมดแล้วเรียบร้อยเราก็จะสังเกตว่ามันจะยังมีฟองนะครับเกิดขึ้นนะครับเราต้องทำการไล่ฟองนะครับโดยเราตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิประมาณเจ็ดสิบองศานะครับ ก็สูงพอสมควรเพื่อให้ฟองนี่มันค่อยๆหมดไปอาจารย์ก็จะเลิกคนแล้วนะครับ ครับ ก็จะ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันไปเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็ทิ้งไว้สักประมาณสัก สี่ถึงห้านาทีนะครับก็ยังเห็นว่ายังมีฟองอยู่เนาะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำวิธีง่ายสุดท้ายก็คือค่อยๆตักออกนะครับ ตักส่วนที่เป็นฟองออก แต่ถ้าใครมีเวลาก็ รอจนกระทั่งฟองมันหมดได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ด้วยเวลาเราจำกัดนะเราก็จะ ตักในส่วนที่เป็นฟองออกไปก่อนเลยนะครับอาจารย์ก็ตักเท่าที่ตักได้นะครับตักออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่เหลือ กัมมี่เยลลี่ไว้รับประทานนะฮะ เดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วนะครับ โอเค จากนั้นอาจารย์ก็จะรีบเทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ในส่วนของเทลงบนแม่พิมพ์นะครับ เมื่อกี้เราใช้สูตรเราเนี่ยได้ประมาณ ร้อยมิลลิลิตร ที่เราคำนวณสูตรไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ครับตอนนี้ก็เราจะได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณสิบสามชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของ กัมมี่เยลลี่นะครับไปใส่ในตู้เย็นนะครับเพื่อให้มันเกิดการเซ็ตเกิดการแข็งตัวนะครับประมาณสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อใส่ในแพคเกจจิ้งที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ ครับ กลับมาหลังจากที่เราเอาตัวอย่างของกัมมี่เยลลี่นะครับที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยไปใส่ช่อง freeze นะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็เหมือนเซตตัวเรียบร้อย จากนั้นเราจะทำการ แพ็คนะครับ แต่เนื่องจากว่ากัมมี่เยลลี่จะค่อนข้างที่ทำจากเจลาตินจะมีความหนืดนะครับ เราก็เลยจะต้องทำการโรยด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ จากก็แกะออกมาก่อนนะครับ แบบนี้ อ่า หน้าตาสวยงามมากเลย เอ่อ จริงๆแล้วอาจารย์อาจจะต้องโรย ด้วยแป้งข้าวโพดที่พื้นก่อน ครับ โรยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแกะตัว ไปนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยติด ไม่ค่อยติดแล้วเท่าไหร่ละ ก็ สีสันสวยงามดูน่ารับประทานนะ โอเค ครับ อาจจะยังไม่ค่อย เซ็ตตัวดีมาก อาจจะต้องใช้ตู้เย็นอีกรอบ โอเค โอเคนะครับ อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดู นะครับ ก็ คลุกคลุกคลุกกับในส่วนของ ข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวโพดนี้รับประทานได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นรูปตัวอักษร สวยงามนะครับ แบบนี้ เรียบร้อย จากนั้นก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ อย่างเมื่อกี้สเปรย์แอลกอฮอล์เราก็มีขวดแอลกอฮอล์ อย่างตัวนี้เราก็มีทำโลโก้มาเฉพาะเลย เป็นกัมมี่เยลลี่นะครับ แล้วเราก็ติดลงบนซองที่เราจะใส่นะครับ แล้วเราก็ ใส่ตัวอย่างได้เลยนะครับ ซองหนึ่งสักสองอันนะครับ ก็ตกแต่งแล้วก็ใส่ให้สวยงามอ่ะนะ อาจารย์อาจจะทำสติกเกอร์ใหญ่ไปหน่อยนะซองก็เดี๋ยวรอดูว่าจะจะซีลได้หรือเปล่านะ ครับ ก็เปิดไว้แล้วเรียบร้อย อ่าไม่ได้เลย โอเค โอเคไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ อาจจะซองไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ก็อารมณ์จะประมาณนี้แล้วก็ใส่สติกเกอร์นะครับแล้วก็ติดเป็นโลโก้ของเรานะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับการทำผลิตภัณฑ์ กัมมี่เยลลี่ ผมคิดว่าหลายคนคงสงสัยแน่เลยว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองไปชิมดูแล้วจะไปบอกตอนที่ บรรยายนะครับว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับ ครับอาจารย์เปรมก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของการเตรียมสารสกัดมะระขี้นกเพื่อทำมาเป็นกัมมี่เยลลี่นะครับสำหรับกิจกรรมในตอนที่สองนี้นะครับขอบคุณครับ